สรุปมันโกงมาทุกอย่างเลย มันหลอก
เอาไว้ดูตัวเองไง
ไปทิ้งหนี้ก้อนสุดท้ายไว้ให้เรา สุดท้ายเราก็เป็นหนี้
ต้องเครื่องบินนะคะ
ตอนไปโรงเรียนนุ่งกางเกงกับผู้ชายรู้สึกว่ามันมันขัดกับความรู้สึกตัวเองไหม
จะไม่ชอบวันทำเป็นอย่างนี้นะทางบ้านรู้นะทำภารกิจให้เสร็จเรียบร้อยขอชีวิตของตัวเองกลับคืนมาเขาก็เข้าใจ
มันเป็นตัวหนีบไง ตัวหนีบโทรศัพท์เนี่ย
ตอนนั้นหนูนาบวชได้
ยืดหดได้
เดือน
เอาไว้ แนวตั้งแนวนอนนี่ไง อันนี้แนวตั้งอันนี้แนวนอน
แยกทางกันตั้งแต่เราอยู่ในท้องเพราะว่าเคยทำงานกับคุณพ่อเขาก็จะบอกว่าบ้านอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะแล้วพอเราได้
อันนี้ในราคา
เป็นทางผ่านบ้านพ่อเราก็คิดในใจว่า
เท่าไหร่นะ
วันนี้ลอง
ร้อย
เผื่อว่า
ตีไปสองร้อยรวมส่งด้วย
ถ้าไม่เจอก็คือ
ร้อยร้อยเก้าสิบเท่าไหร่นะเก้าสิบ
อยากรู้ว่าเขาหน้าตา
เก้าสิบสอง
ชีวิตเขาเป็นยังไงก็เสี่ยงไปเลยไม่มีข้อมูลอะไรก็มีแต่ชื่อกับนามสกุลที่เราถามคุณหมอไปว่ารู้จักคนชื่อนี้นามสกุลนี้ไหมดวงดีเจ้าของเป็นผู้ใหญ่บ้านเก่าเขารู้ว่าชื่อนี้นามสกุลนี้อยู่ที่บ้าน
ก็ดีเหมือนกัน
ตอนที่ไปเราแต่งหน้าแต่งไว้ผมยาวอะไรอย่างเงี้ยไหมก็ไว้ผมยาวก็เป็นออกแบบสาวเลย
คาดหวังว่าไงบ้างหนูนาจะได้เจอพ่อ
มันก็ถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมรับเออมันคงจะเป็น
ผมอะไร
ตายเงี้ยคงเดินกลับมาไม่ฝืน
ผมรถ
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
มันยืดได้ไงเนี่ยยืด ยืดแล้วก็ล็อก
พ่อกำลังสร้างบ้านของ
แล้วก็ ถ้าจะหดก็หดแล้วก็ไขอย่างนี้เอา
มาลองทำใส่ใส่โทรศัพท์ให้ดู
ไหนดูก่อนไม่ผมอยากรู้มันแกะออกยังไงวะ
ตามหาเขาได้
มันต้องหดยังไงวะ
ย่ามาถึงย่าก็ร้องไห้ก่อนเขาบอกว่านึกว่าจะไม่เจอแล้วชาติ
อ่าแล้วก็ลองใส่โทรศัพท์ตั้ง
รู้เพราะว่าคุณแม่กับคุณ
ใช้ยังไงวะ
ย่าในบ้านเขารับรู้
มันคงไม่ใช่แบบนี้หรอก ใช้ยังไง
ออกมาอยู่ปกติเราว่าก็ยังติดต่อกับคุณพ่อกับย่า
ของพี่หนูนาวันนั้นตอนที่ได้แบบเฮ้ยคุณ
มันอ้าอย่างนี้ป่ะ เป็นขาตั้งอ้า
ดีใจดีใจว่าเราก็มี
ขาตั้งมันอ้า
เราไม่มีตอนเด็กๆ
อ๋อ
เป็นขามัน
ก็จะล้อ
นี่
เราก็ดีใจว่า
เนี่ยตรงนี้ออก
แล้วนั้น
ดันตรงนี้ออก
หนูนาเจอหน้าคุณพ่อ
ดันตรงนี้ออก ดันออกแล้วเป็นขาตั้ง
เรื่องราวชีวิต
เป็นขาตั้ง
เข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงซะแล้วต้องมาติดตามกันต่อเพราะว่าเรายังมีทีเด็ดของลูกหนี้ที่คุณคาด
มันเป็นขาตั้ง
อยู่ครับ
ตั้ง
เขาบอกที่แกแกมาแจกคนที่ชอบคนมาเขาแบบมาแชร์
เออรูดมันรูดขึ้นได้ไม่ได้แค่นั้นเหรอ
ที่อยู่กันมาทุกวัน
อันนี้อันนี้คือแค่ตรงนี้ แค่สุดขาแต่ว่าพอสุดขามันก็ยืดได้อีก
อ๋อยื่นไปได้อีก
ถ้าเราอยากหดเราก็หด
เอาลองโทรศัพท์ใส่ตั้งเอานี่ใส่
แต่เวลาเราจะหดเราก็ทำงี้เราก็ดันลง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
ดันลง
สามารถรับ
อ๋อ
เราจะอยู่ประมาณนี้ก็ได้เนี่ยเราก็ไขล็อกตัวนี้เอา
ชมได้ทุกวัย
อ๋อ
เอาตรงไหนก็ได้ปรับตรงนี้ก็ได้ปรับตรงนี้ก็ได้สองอัน แล้วเอาต่ำๆก่อนแล้วก็ล็อก ล็อกเสร็จก็
เออ
จะอยู่ละ
เรา ต่อตรงนี้ให้หน่อยแล้วก็เอาโทรศัพท์ใส่ไปเป็นอันว่าจบไง คือต้องให้มีโทรศัพท์ให้ใส่ให้ดู
นี่คือรายการใครเบอร์หนึ่ง
ไม่เป็นไรวะ
จะได้แบบเออให้มันสำเร็จเดี๋ยวเขาว่าไม่เห็นใส่โทรศัพท์ให้ดูเลย
นะครับจะต้องพาทีมมาพิชิตความเป็นหนึ่ง
เอาแนวนอนก่อน
ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปพบกับเราหัวหน้าทีมสุดแกร่งกันเลยดีกว่ายินดีต้อนรับนะครับทีมสีแดงนิกกี้และพลอยส่วนทีมสีน้ำเงินคุณนิวและจีน่า
จะมีสามขา ส่องเข้าไปในนี้ มันเป็นเกลียวอ่ะ
แค่นี้แหละจบแล้ว มันแถมระบบ ระบบนี้ด้วย
อันนี้อะไรตัวอะไรมัน
ใส่ถ่ายกดถ่ายอัตโนมัติ แต่มันต้องมีกล่องมา ใช้ยังไงวะ
ผมว่าคุณเตรียมตัวมาดีขนาดไหนกับคุณเด่นคุณฮะ
อ๋อ
มั่นใจค่ะว่าเขาต้องทำให้เราไม่ผิดหวังเพราะว่าเพราะว่าเขาไม่ค่อยปกติเขาไม่ค่อยปกติ เขาต้องมีอะไรที่พิเศษ พิเศษให้เราเห็น
คุณกำลังด่าเด่นคุณว่าเป็นคนไม่ปกติ
มันทำยังไงวะ อ๋อมีตัวนี้อ๋อตรงนี้ ไวเลสหรือเปล่าวะ
แพ้มาสองอาทิตย์ติดแล้ว
เป็นไวเลสเหรอ
ผมมาเพื่อกู้
ไม่อ่านในที่ซื้อมามันบอกอะไร ตัวนี้
นี่ไง มันสามารถถ่ายรูปได้ผ่านบลูทูธ
อ๋อตัวนี้เหรอ
เออ
โอ้คุ้มเลยเหรอแค่เท่าไหร่นะราคามัน รวมก็ส่งด้วยสองร้อย
เออ
เพื่อชิงในเกมแจ็คพอต
เราสามารถเราเราไม่ต้องไปกดตรงนี้ก็ได้เราเอามือเนี่ย สมมติกด
ทั้งหมดสามเกม
ถ่ายปะวะ เห็นถ่ายเลย เชื่อมต่อยังอ่ะ
เรามาเริ่มที่เกมที่หนึ่งของเราเลยครับ เก็บโต๊ะ
ชื่อว่าอะไรวะ รีโมทชัตเตอร์
ทั้งสองทีมนะครับต้องเดินผ่านจากจุดเริ่มต้นนะครับผ่านสิ่งกีดขวางเพื่อนำไปไว้ที่ปลายทางโดยคนแรกต้องเริ่มต้น ยกที่สามสิบสามครับถ้าทำสำเร็จ ได้ไปเลยหนึ่งคะแนน คนที่สองต้องยกจำนวนอย่างต่ำสามสิบห้าครับ
ยืดยืดหดได้หมด
ไม่หมด
สูงสูงประมาณเท่าไหร่กี่ฟุต
ไม่รู้ เนี่ยสมมติเราจะ นี่ใช่ไหมเราก็เชื่อมบลูทูธเนี่ย เราก็เข้ากล้องเลยแล้วเราก็กด กดตรงนี้มันก็จะถ่ายรูป ปุ๊บถ่ายเองไม่ต้องไม่ต้องไปกดตรงนี้เลย
อ๋อเหรอ
สบายเลย
อันนี้เราเราเราถ่ายเราอัดคลิปเราก็เดินไปถ่ายนู่นนี่นะ
สมมติแม่จะอัดคลิปอ่ะ เดินไปแล้วแม่ก็ถือรีโมทนี้ไปแล้วแม่ก็กดถ่ายมันก็จะถ่ายเลยเนี่ยอย่างนี้
แล้วมันได้ระยะไกลไหม
ก็ได้ประมาณนึงมั้ง
ลองหนูเดินไปถ่ายตรงนู้นด้วยมันทดลอง
ก็คุ้มเลยว่า ถ่ายรูปจากนี้ได้เลย
ไป
ถ่ายแล้ว แต่
อ่า
คือเราไม่อยากไม่อยากมีแบบอะไรอะถ่ายรูปกันหมดเลยแต่เราไม่ต้องให้ใครถือกล้องแล้วก็เอามานี่ไป ว่าเราไปเที่ยวยืมยืมไปดีกว่าวะ
โอเคเลยนะ
อ่ะพอแล้ว
ลดความสูงดูดิ
อันนี้ต่ำสุดต่ำสุดได้
อ่าอ่าเนี่ย
วันนี้แล้วก็ความสูง สูงกดปุ๊บ
อ่า ยืดยืดความสูง ได้ประมาณเท่าไหร่ สูงประมาณเท่าไหร่
น่าจะเมตรหนึ่งได้มั้ง
กี่กี่ ประมาณเมตรกว่านะ
เต็มแล้วอ่ะไปไปได้อีก
โอ้โหไปได้อีกโอ้สูงกว่าคนอีกอ่ะ
สองเมตร
หนูหนูสูงเท่าไหร่
เกือบเมตรนึงอ่ะสองสองเมตรอ่ะ
ร้อยเท่าไหร่ หนูสูงไม่น้ำหนักเอ้ยความสูงต้องเทียบกับคน
ไม่ก็สูงประมาณคนสูงสองร้อยอ่ะ
เหรอประมาณสสองร้อยเหรอ
เออประมาณคนสูงสองร้อยอ่ะ
อ๋อ ลูกก็สูงดีนะน่ะ
นี่แล้วก็หด หดก็